เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
ทุกคนครับ ไม่ต้องเครียดนะครับผมขอเสนอทางแก้ปัญหา
จู่ๆค่ารักษาพยาบาลก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว จะไปหามาจากไหนอะ
เรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับผมเนี่ยพอมีเงินเก็บอยู่บ้างให้ผมช่วยนะ
เอามาสิ
ได้เลย
ไม่ได้
ทำไมล่ะก็แค่ขอยืมหน่อยนี่ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ แค่นี้ฉันก็รู้สึกเสียใจมากพอแล้วอะที่เอาเงินที่จะต้องเป็นส่วนของพวกแกมาใช้แล้วยังจะให้ฉันเอาเงินของแฮงค์มาอีกเหรอ
นั่นน่ะสิ เราที่แฮงค์มาช่วยงานเราเราก็ไม่ได้ให้อะไรตอบแทนด้วย แบบนี้มันเอาเปรียบกันเกินไป
นี่ทุกคนครับ อย่าเพิ่งคิดเรื่องที่มันไม่จำเป็นได้ไหม ผมยินดีช่วยจริงๆนะ
แล้วถ้าเราไม่ให้แฮงค์ช่วยเนี่ย เราจะไปหาเงินจากที่ไหนถึงจะพอล่ะ
นุ่นแกช่วยคิดหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้เราเหลือเงินเก็บอีกเท่าไหร่
ก็ พอเหลือนิดหน่อยอะ แต่มันก็ไม่คุ้มค่าเช่าห้องนะแล้วไหนจะงวดรถอีกแล้วไหนจะส่วนกลางอีก
หนักอึ้งเลย
เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเจ้าของห้องเรื่องผัดหนี้ค่าห้อง ส่วนโบ แกช่วยไปคุยกับธนาคารเรื่องค่างวดรถ นุ่น แกไปคุยกับนิติเรื่องค่าส่วนกลางได้ไหม
นุ่น ช่วยพูดกับเพื่อนให้แพงช่วยไม่ได้หรอ
นายก็ได้ยินแล้วนี่เรามันก็แค่เสียงเดียวนะ แล้วอย่างที่เจนกับโบพูดมันก็ถูกเราอะเอาเปรียบนายเกินไป
แต่แฮงไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนี่ แฮงไม่อยากเห็นนุ่นลำบากแฮงทำใจไม่ได้หรอก
เออน่ะไว้คับขันจนมุงจริงๆแล้วก็ค่อยคุยกันใหม่ก็ได้ ยังไงก็ขอบคุณนายมากๆนะ
กลัวจะตัดสินใจกันผิดๆอะสิ
ตัดสินใจผิดยังไง
คือเจนเขา ไม่มีอะไร นุ่น จะทำอะไรคิดกันดีๆนะ อย่าทำอะไรบุ่มบาม รับปากแฮงนะ โอเค
โอเคงั้นกลับดีๆล่ะ
มาถึงแล้วนะ แล้วอยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลย
อุ๊ย ขอโทษนะคะ หนูไม่ทันได้ระวังคุณพี่เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะอะแล้วหนูล่ะเป็นไรไหม
หนูไม่เป็นไรค่ะคุณพี่
งั้นฉันขอตัวนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าอ๋อไม่เป็นไรอยู่ไหนจ้ะที่รัก ไม่เห็นเลยอะออกมารับสิ
สวยจัง
ฮัลโหล
กำลังเดินไปแล้วจ้ะที่รัก
มาแล้วว้าว
ที่รัก
คิดถึงจังเลยลูก
ฮ่า ฮ่า
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ นุ่น ไม่สำเร็จเหรอ
เปล่า
ถ้าสำเร็จก็ดีแล้วนี่ของฉันอะโทรไปธนาคารบอกว่าถ้าจ่ายช้าจะโดนเบี้ยปรับแล้วเดือนหน้าก็ต้องจ่ายสองงวดด้วยอะ
เออฉันก็เหมือนกันเจ้าของห้องบอกว่ายืดได้แค่เจ็ดวัน เพราะเขาก็ต้องส่งแบงค์ด้วย
แกเจรจาสำเร็จแล้วทำไม ทำหน้าเหมือนกินยาถ่ายอย่างนั้นวะ
ฉันเห็นแฮงค์ หอมแก้มผู้หญิงคนอื่น
ผู้หญิงคนอื่น เขาจะทำแบบนั้นทำไมอะ
แกจำผิดคนเปล่าวะ
ไม่ผิด เขามีผู้หญิงคนอื่น เป็นสาวใหญ่ด้วย เขาหลอกฉัน
แกจะร้องไห้ทำไมแกเกี่ยวอะไรด้วย
ก็ฉันชอบแฮงอะ ทำไม หรือแกจะบอกว่าแกไม่ชอบ